มาดู ก็เจอ เราเป็น เดียว มันเป็นข้อไดโนเสาร์ให้ดูเลย
อันไหนอยากได้อันไหน
อันนี้ค่ะ
มันเป็นยังไงลูก
มันเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์หัวทางมือเปล่า
เออไปเลือกกันใหม่ก่อน ใส่เอาตัวใดลูก ตัวนี้คืออหย่าง
โซลาในโซลาโอ้เกือบโลนแล้วเกือบโลนแตก
ตัวนี้เป็นอหย่างก่อนลูก
ไม่ดูจัก อยากได้ เพื่อนๆ เพื่อนไปเล่นเก็บบ้านใช่ไหม
เออ หนูไปแกะที่ไหนลูก
แกที่บ้านค่ะ
แกะที่บ้านให้เพื่อนๆดูนะแม่นบ่คะ ไหน
อันนี้อ่ะ นี่หนมหนอนนุ่มๆ
อันนี้บ่ลูก แค่อะไรนี่บ่ แค่ต้องเลือกเอาอะระหว่างอันนี้สิเอาอันใด
เอาอันนี้
อันนี้
อันนี้จะว่างนี่ว่างไป
เอาถือกันนะมันมีตัวอย่างแน่เหรอลูก
ไม่ถึงทางด้วย ถ้าพังแต่เอานี่ไว้ทาง ที่เรียกอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ที่เล็กค่ะ ข้อยาว
แค่ต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่ง
อันนี้
อันนี้259อันนี้129อันไหนก็ได้
อันนี้
ไม่แพงมาก บ่เอาอันนี้บ่
แค่เอาชายเฉยๆเอาน้ำชายเฉยๆเอานี่ไว้เลย
รอบหน้าจังมาเอาอันนี้เนาะ รอบเลือกเอารอบละอันเนาะ โอเคบ่คะ
แค่
โอเคบ่คะ
ถ้าอันนี้นั่นจะ ดูนั่นคืออัน นี้นั่นตอบว่า ลูกสาวอะไรเองแค่ไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ
ดัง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 ถือว่าแล้ว ถือว่าแล้วนะคะ
ใส่แกะเลยลูก แกะเหมือนกันนะ เป็นไข่ไดโนเสาร์แบบไหนวะ
แฮมแฮม แรม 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 โอ้
อืม เป็นสีตัวนี้ แกะเบิ่งกันนะลูก แกะได้บ่
ก็ได้ ปูเจ๋งก็ถูตา แต่นั่นถีบออกดีนะเนี่ย เดิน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 ดู ดูดูดู ดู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  ดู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  ดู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 
มันมีอย่างอยู่ข้างในอะลูก
ไม่ดูจักค่ะ ขออ่านดูกันนะคะ แผนที่หรือเปล่าเนี่ย เยอะจัง เต นั่น น้องคือใคร ฮะ โอ้โห ฮีมีฮีโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โห ฮะ แบ็คคิววินวินนั่นคือ แค่แต่แกตัวนี้ก่อนเลย โอ้ได้ไปด้วยโอ้โห ตา
มันต้องประกอบบ่
เอ้าประกอบไม่ได้
ใส่ประกอบให้ปูเบิ้งนะหันมาให้ปูเบิ้งน้ำแน่
โอ้ยไม่ใช่ เฮ้ ผู้ประกอบให้แค่เป็นหรือเปล่า ดูดีวะ ดูต้นวะ
ให้ผู้ใหญ่ประกอบช่วยแล้วให้ย่าประกอบช่วยเนาะ
เฮ้ แกนี่เห็นหลงแค่สีแค่แกเต็มได้เหมือนเลย
น้องแค่จะแกะใส่กัน ต้องแยกสี
แยกสีไปลูกน้องแก้แกะให้ย่าประกอบให้
อันนี้แม็กชิว
มีแม็กชิวน
มันมีปีกด้วยนะ
ำตัวอะไรอ่ะ
ไม่ดูจัก
เอา
ทำประกอบเสร็จแล้วค่อยดู
ที่
เอาอันนี้คือแม็กชิวบอกแบบไม่ดูจัก ฮะ
อย่าเป็นประกอบเป็นบ่น้อ
ประกอบไม่เป็นหรอก มั้ง
นี่ไข่มันก็สิมี ไดโนเสาร์น้อยๆหลายๆตัวนี่นี่
แค่จะหา โอ้หานะ อันนี้ของแท้เหมือนเลยนะ แต่ไม่ใช่ของแท้ อันนี้จะของแท้ ไม่ใช่นี่จะ นี่ของจะเป็นอ่ะ แค่เห็น เยอะมาก ขอเอาไปนี่มากันนะขึ้นลูกตาคือเป่าทับติ๊กเกอร์มั้ง
อืม น่าจะเป็นคลอง
ฮะ อันนี้
แค่น้อง
ดูแผนสิ แค่ต้อง เราแค่ต้องไปเอากระดูก ตีนฟ้าเท้า แล้วจะ มาตรงนี้แล้วจะ โค้งโค้งโค้ง มาตรง นี้ แล้วโค้ง ภูเขาไฟ แล้วโค้งมาโค้งมาโค้งโค้ง โค้ง แล้วก็โค้งอิสระ โค้ง มาถึงตรงนี้ มันแค่ทำได้ แค่ไปทำเห็นลงแค่สิมันแค่โค้งมาถึงตรงนี้กับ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 ตรง หรือได้ หนูแค่เอามาต่อกัน อันตรงนี้แค่ต่อง่ายอ่ะ เอ้า เฮียเดี๋ยวแค่เก็บกันนะทุกคน เขาแกะ ขอใจด้วยได้ไหมอ่ะ ฮ่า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 
ไม่รู้จัก
นี่หอนบนหัว ในโซดาแล้ว
แล้วตัวหนึ่งไอ้แค่ทันทันทัน
เอาปากเดียว
ได้ กดหัวมัน กดตรงนี้ ว้า
ปูทำนี่ผมแค่หน่อยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวปูจะทำเป็นปะ
เป็นผู้ทำเป็นหมดแหละ แต่แค่เล่นตัวนี้กันนะ อาปากสิ
อืม
ว้า
มันแค่เอาเรื่องพอวินหนีกว่านะ
ฝากไว้ในใครก่อนนะ
โอ้
ต้องจำหัวนั่นอย่างนี้อ่ะเอ้าไม่เอาบอกอ่ะ ว้า ว้า แอะไปแล้ว มันแค่มีฮิปโปอยู่นะ ว้าว ตูม ว้าว ยูยู ยู ยูยูยูเพื่อนมาเล่นกันไหม มาเล่นสิมาเล่นสิเล่นปลุกใครไว้ไม่เล่นนะฉันตอบไม่เป็นนะ โอเค ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ท่านได้ตัวนี้ท่านได้ นะคะ
ได้กี่ตัวแล้วลูกเอามาเบิ่งกันนะ
มันแค่ทำได้สิบบิดมันก็ยังใครอยู่2 บาท อันนี้ของใคร เอานั่งผูกไว้เราคนกันมาเดือกคนมาเดือก จะเป็นอีกอันหนึ่งจะเป็นต่อเห็ดได้ยัง ปี จะเป็นอันนี้ถ้ามันอ่ะ
ปีกมันหัก ปีกมันหัก
พูด เอ้าโอ้ยเห็นว่าได้จะพันอยู่เลยอ่ะ หนูแค่ต่อเองเราเนี่ย จะเป็นว่าต่องต่อเลยของอันนี้นั่นต่อได้ ที ทะแดมทะแดมทะแดม แล้วก็ที่ อยู่ตรงนี้นะ อีกอันนึง อยู่ตรงนี้นะ อีกอันนึง อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณนะ โอ้นี่จะ มาอยู่จาก ตรงนี้ ดูนั่น บินนั่นมีด้วยบินหัวทัก ขอบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนไอ้แค่เล่นสนุกก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค แค่นี้ไปทิ้งเอง นะ อันนี้ โอเคแต่เอา นี่โอเค โอเคคือ